สวัสดีค่ะนักเรียนกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิชาวิทยาการคำนวณก่อนอื่นนะคะ เข้าเว็บเว็บก่อนนะคะโค้ดนะคะ c o d e dot org นะคะ org go นะคะไปเนาะหลังจากนั้นนะคะเรามาสำหรับนักเรียนนะคะ นักเรียนไปเข้าไปที่ตรงสำรวจบทเรียนของเราทั้งหมดนะคะ ตรงนี้นะคะสำหรับนักเรียนนะคะ แล้วก็เราก็รันลงมาข้างล่างนะคะ มาที่ข้อสองนะคะ ข้อสอง เมื่อมาถึงข้อสองแล้วนะคะ เราไปถึงข้อที่สิบเจ็ด ข้อที่หนึ่งนะคะ สิบเจ็ด หนึ่งนะคะอ่าอันนี้มาถึงหน้านี้ก็ปิดลงไปนะคะ เราไม่ได้อะไรมากนะคะ ก็แต่แล้วคุณสามารถทำให้สุนัขตัวนี้พูดสวัสดีชาวโลก โอเค ได้ค่ะ ทบทวนกันนะคะ เราก็แค่ลากกล่องเครื่องมือมาวางต่อกันเหมือนจิ๊กซอว์นะคะ เสร็จแล้วเราก็พิมพ์คำว่าสวัสดีชาวโลกเข้าไปนะคะ เปลี่ยนฟอนต์สวัสดีชาวโลกนะคะอ่าเสร็จแล้วเราก็มารันดูนะคะ โดยกดที่เริ่มนะคะ มุมด้านซ้ายมือด้านล่างนะคะ ใต้กรอบรูปหมาค่ะ เป็นไงคะ รูปหมาพูดคำว่าสวัสดีชาวโลกหรือยัง สวัสดีชาวโลกแล้วนะคะ แล้วก็ไปขั้นต่อไปเลยค่ะ ขั้นที่สองนะคะนะคะ ให้แมวพูดบ้างนะคะอ่ะเราก็มาดูสุนัขเป็นตัวละครตัวที่หนึ่งนะคะ เราเพิ่มตัวละครเข้ามา มีมีเป็นสองตัวละครแล้วนะคะ แมวจะกลายเป็นตัวละครตัวที่สองนะคะ เราก็พิมพ์ลงไปว่าสุนัขพูดว่าสวัสดีครับนะคะ สวัสดีครับอ่าแล้วเสร็จแล้วเราก็ลากเครื่องมือมาอีกหนึ่งอันนะคะ แล้วก็เปลี่ยนจากตัวละครที่หนึ่งเป็นนักแสดงตัวที่หนึ่งเป็นนักแสดงตัวที่สองนะคะ แล้วเราก็เปลี่ยนตรงนี้ว่าสวัสดีค่ะอืมแมวตอบรับนะคะ สวัสดีค่ะ แล้วเราก็เริ่มรันดูนะคะ เริ่มโดยกดที่เริ่มนะคะอ่าเมื่อสุนัขพูดแมวพูดตอบสวัสดีค่ะนะคะ พูดจากออกมาจากแมวนะคะอ้าวผ่านไปด่านที่สองแล้วนะคะ เราขึ้นไปสู่ด่านที่สามนะคะ ต่อมาในด่านที่สามนะคะ เขาบอกว่าให้ขยับตัวของนักแสดงนะคะ ให้ขยับตัวของน้องสุนัขเนี่ยไปไปหาแมว แล้วก็ลากไอ้เครื่องมือที่ว่าขยับตัวนักแสดงมานะคะ เสร็จแล้วขยับไปเท่าไหร่นะคะ ก็กำหนดเป็นหนึ่งร้อยพิกเซลนะคะคราวที่แล้วได้ลองดูแล้ว ถ้าขยับแค่ห้าสิบไปไม่ถึงนะคะ เราก็ขยับเป็นหนึ่งร้อยพิกเซล แล้วก็เริ่ม อ้าว ผ่านแล้วค่ะ ต่อไปนะคะ ถึงข้อที่สี่แล้วนะคะ ข้อที่สี่เขาบอกว่าให้ขยับไปตัวแสดงไปด้านขวานะคะ ไปหาแมวนะคะ แล้วเสร็จแล้วเราก็กำหนดว่าหนึ่งร้อยพิกเซลนะคะ แล้วก็ให้นักแสดงตัวที่สองพูดคำว่าสวัสดีค่ะนะคะ อ่าเราก็ลองรันดูนะคะ ก็คือเลือกตัวขยับแล้วก็นักแสดงพูดนะคะ ต้องเป็นนักแสดงตัวที่สองนะคะ เป็นผู้พูดนะคะ พูดว่าสวัสดีค่ะนะคะ เริ่ม อ่า นะคะ น้องแมวก็พูดคำว่าสวัสดีค่ะแล้วนะคะ อ้าว ต่อไปนะคะ เขาบอกว่าคุณสามารถเขียนโปรแกรมที่ทำให้ปลาหมึกพูดสวัสดีเมื่อคลิกได้หรือไม่ นี่นะคะ ตัวละครเมื่อคลิกอยู่ตำแหน่งนี้นะคะ ด้านล่างเราก็เลือกมานะคะ อ่า เลื่อนมาพูดว่าจะต้องการให้พูดว่าอะไรนะคะ พูดว่าอะไรดีคะ ให้ ให้ปลาหมึกพูดว่าอะไรดี สวัสดี วันพฤหัส อ่า สวัสดีวันพฤหัสบดี อ่า สวัสดีวันพฤหัสบดี แล้วเราก็กดเริ่ม หลังจากนั้นเราไปกดที่ตัวละครดู อ่า ตัวละครเราขึ้นคำว่าสวัสดีวันพฤหัสบดีแล้วนะคะ ลองอีกครั้งหนึ่งนะคะ ลองเล่นอีกครั้งหนึ่งนะคะ อ้าว เมื่อเราเอาเมาส์ไปคลิกที่ หรือเอามือไปจิ้มที่ตัวปลาหมึก ปลาหมึกจะพูดว่านะคะ พูดว่าสวัสดีใช่หรือไม่นะคะ กดเริ่ม เสร็จแล้วนะคะ เอามือไปจิ้มที่ปลาหมึกค่ะ อ่า ปลาหมึกพูดว่าสวัสดีแล้วนะคะ เป็นอันจบในข้อที่ห้าแล้วนะคะ ข้อที่ห้าแล้ว อันนี้เป็นข้อใหม่ของพวกเรานะคะ ต่อไปเป็นข้อที่หกแล้วนะคะ ข้อที่หกเขาบอกว่า อ่า พอไปซ้ายเราก็ลากมา แล้วเราก็มาเลือกเคลื่อนที่ไปซ้ายนะคะ พอเขาบอกว่าเมื่อกดลูกศรไปขวา เราก็มาเลือกเป็นขวานะคะ ต่อมาอันนี้ลูกศรขึ้นบนนะคะ ขึ้นบนเราไม่ต้องเปลี่ยนนะคะ มันเป็นขึ้นบนให้อยู่แล้ว ต่อมาอันนี้เราเลือกเป็นเป็นตำแหน่งนะคะ หลังจากนั้นเราลองกดเริ่มต้นดูนะคะ อ่า เริ่มต้นใหม่ค่ะ อ่า ไปซ้าย ลงล่าง อ่า ไปขวา อ่า ขึ้นบน ไปซ้าย อ้าว จบค่ะ อันนี้ก็คือเก็บธงได้ทั้งสี่ธงแล้ว นกเพนกวินสามารถเดินไปหาธงได้ครบทั้งสี่ธงแล้วนะคะ ต่อด่านที่เจ็ดนะคะ เขาบอกว่าบล็อกทำซ้ำตลอดไปนะคะ เขาบอกว่าให้เรียกใช้บล็อกทำซ้ำตลอดไป อยู่ตรงไหนเอ่ย อยู่ข้างล่าง ตัวนี้สีชมพูนะคะ เลื่อนขึ้นมาข้างบน อาจจะได้เห็นชัดๆนะคะ บล็อกทำซ้ำตลอดไป เขาบอกว่าให้คุณเขียนเรียกใช้โค้ดอย่างต่อเนื่องสามารถต่อบล็อกเพื่อพาเจ้าไดโนเสาร์ขึ้นบนลงล่างวนไปโดยไม่หยุดนะคะ วนไปโดยไม่หยุด อ้าว เราก็สั่งก่อน เนาะ สั่งเจ้าไดโนเสาร์ก่อน เอาเริ่มโดยขยับตัวละครตัวที่สอง นะคะ ขยับตัวละครตัวที่สอง ปุ๊บ อ่า ขยับตัวละครตัวที่สองนะคะ อ่า อันนี้ขึ้นบน ต่อไปขยับตัวละครตัวที่สอง ลง ลงล่างนะคะ ลงล่างนะคะ เมื่อกี้ขึ้นบนแล้วก็เป็นตำแหน่งนะคะ อ่า แล้วคราวนี้เราก็ลองมาเริ่มดูนะคะ เริ่ม ปึ๊บ ลงล่างไหม อ้าว ขึ้นบนลงล่างให้เรียบร้อยแล้วนะคะ อ่า เป็นอันว่าสำเร็จนะคะ ก็ นะคะ มาดูข้อที่แปด อ่า เขาบอกว่า ในข้อนี้เขาบอกว่าให้เจ้านกเพนกวินพูดโอยนะคะ และเล่นเสียง เล่นเสียงซน ถ้าเขาวิ่งไปชนไดโนเสาร์นะคะ ทำให้เกิดการย้ายโดยการใช้ลูกศร อ่า มาดูนะคะ เมื่อกดลูกศรทางด้านขวานะคะ เราก็เอามาตัวขยับตัวละครนะคะ ต้องขยับไปทางด้านไหนคะ เพนกวินต้องขยับไปทางด้านขวา แล้วก็มาเปลี่ยนเป็นขวานะคะ หลังจากนั้นนะคะ เมื่อขยับไปเสร็จแล้ว ถ้าชนต้องพูดคำว่าโอ๊ยนะคะ เราก็มาพิมพ์คำว่าโอ๊ยลงไปนะคะ อ้าว หายไปไหนนะ อ๋อ อยู่นี่นะคะ อ่า พิมพ์คำว่าโอ๊ย อ่า พิมพ์คำว่าโอ๊ยลงไป เสร็จแล้วนะคะ ให้ เล่นเสียงแบบสุ่มนะคะ โดยให้เลือกเสียงว่า ชน นะคะ อ่า เราก็ลองมาเล่นดูนะคะ ว่าจะเป็นไหมนะคะ อ่า ลองดู อืม เลื่อนตัวลูกศร อ๋อ กำหนดผิดตัวค่ะ เอาใหม่นะคะ อ่า เราก็เลื่อนดู ปึ๊บ อ้าว ชนแล้วนะคะ ก็คือ อ่า ผ่านในด่านที่แปดนะคะ ลองเล่นดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ ตั้งค่าใหม่ เริ่ม กดลูกศรไปทางขวา อ่า โอเคนะคะ ถือว่าสำเร็จนะคะ แล้วก็ไปต่อในด่านที่เก้านะคะ ด่านที่เก้าเขาบอกว่าคุณสามารถเพิ่มบล็อกเพื่อ ทำคะแนนเมื่อเจ้านกเพนกวินวิ่งชนปลาหมึกยักษ์ ย้ายเจ้านกเพนกวินด้วยลูกศรนะคะ ไปจนกว่าคุณจะได้คะแนน อ้าว มาดู ย้ายเจ้านกเพนกวินนะคะ ก็คือขยับเมื่อลูกศรนะคะ อ้าว ไปทางด้านซ้าย ไปทางด้านขวา นะคะ ขยับ เราใช้วิธีการขยับแบบนี้ดีกว่านะคะ อ้าว ตัวที่หนึ่งนะคะ ย้ายไปทางด้านขวานะคะ แล้วเสร็จแล้วนะคะ เขาบอกว่า ให้ได้คะแนนด้วยนะคะ อืม ได้คะแนนด้วย อ่า ได้แต้มด้วย ถ้าชน อ่า ให้ไปชนเจ้าปลาหมึกยักษ์ใช่ไหมคะ อ่ะ เราลองมารันดู ปึ๊บ อืม อ่ะ แต่ทีนี้มันไม่ไปชนโดยทีเดียว เราก็ต้องคอยกดเลื่อนไปเรื่อยๆนะคะ ทีนี้เราก็มากำหนดใหม่อีกครั้งหนึ่งว่า สี่ร้อย พิกเซลน่าจะไม่ถึงนะคะ แบบสุ่มดูสิ อ่ะ ลองตั้งค่าใหม่ ปึ๊บ อ่ะ กดค้างไว้ อ้าว ถึงพอดีเลยนะคะ ถึงพอดีเลยเนาะ อ่า ลองอีก อ่า ข้อที่ ข้อต่อมา ข้อที่สิบนะคะ ข้อที่สิบ เขาบอกว่าคุณสามารถเพิ่มบล็อกเพื่อเปลี่ยน เปลี่ยนพื้นหลังนะคะ เปลี่ยนพื้นหลังนะคะ อ่า เปลี่ยนพื้นหลัง อ่า แล้วก็ความเร็วของเจ้านกเพนกวินนะคะ ความเร็วของเจ้านกเพนกวิน อ้าว มาเลือกเลยให้นักแสดงตัวที่หนึ่งมีความเร็วสูงเลยนะคะ และต่อ ต่อมาให้ย้ายเจ้านกเพนกวินด้วยลูกศรจนกว่าคุณจะได้คะแนนนะคะ อ่า ย้ายด้วยลูกศรใช่ไหมคะ อ่า มา นะคะ อันนี้ด้วย เอาให้แต้มเพิ่มด้วย เอา บล็อกเกินนะคะ เขาบอกบล็อกเกิน อ่ะ เอาบล็อกออก บล็อกอันไหนเกินเอาออกนะคะ เขาบอกว่า สิบเก้า บล็อก อ่า มาเริ่ม ปึ๊บ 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 อ่า ได้คะแนนเรียบร้อยแล้วนะคะ เมื่อ เมื่อสั่งเจ้านกเพนกวินเดินไปด้านข้าง ก็ได้คะแนนเรียบร้อยนะคะ เรียนเรามาดูในข้อที่ สิบเอ็ด กันนะคะ ข้อ สิบเอ็ด นี้นะคะ เขาคือให้เราสร้างตัวละครขึ้นมา ซึ่งเราสามารถสร้างเป็นตัวอะไรก็ได้นะคะ ในที่นี้นะคะ ครูฝ้ายก็จะเรียกใช้ เอาใช้ตัวแม่มดนะคะ อ่า แม่มด ดูซิ แม่มดมาอย่างมาแล้วนะคะ แม่มดได้มาแล้วเนาะ เสร็จแล้วนะคะ อ่า ครูฝ้ายก็จะใช้วิธีการวนซ้ำนะคะ วนซ้ำ อ่า แม่มดมานะคะ เอ่อ เสร็จแล้วนะคะ พื้นหลัง พื้นหลังของแม่มดเราก็มาดูกำหนดนะคะ กำหนดว่าจะให้เป็นพื้นหลังอะไรดีนะคะ อ่า เวลากลางคืนนะคะ เป็นหรือยัง อ่า เป็นเวลากลางคืนแล้วนะคะ เราก็ลองกดเพย์ดูได้ระหว่างที่เราทำนะคะ เสร็จแล้วนะคะ หลังจากนั้นนะคะ เราก็มาเลือกนะคะ เลือกตัว ตัวพวกตัวคำสั่งพวกนี้อันไหนก็ได้นะคะ นักเรียน อ่า คุณ คุณครูฝ้ายมาเลือกขยับตัวนักแสดงนะคะ มาปึ๊บ ขยับตัวนักแสดงไปที่ สี่ร้อย พิกเซลนะคะ แล้วก็ อ่า เมื่อ เมื่อเสร็จแล้วนะคะ ให้มีเสียงนะคะ มีเสียง แล้วก็ได้แต้ม อ่า เมื่อขยับตัวละครแล้วมีเสียงและได้แต้ม ได้แต้มนะคะ โทษนะคะ อ่า ลองดูดิ อ่าขึ้นบนมันอยู่ข้างบนอยู่แล้วตอนนี้แต้มรัวเลยค่ะ เอาใหม่นะคะ อ้าวแล้วก็ขยับมันมานะคะ เป็นตำแหน่งนะคะ เริ่ม อืม นะคะ ทีนี้มันไม่มีกลับใช่ไหมคะ มันทำซ้ำไปเรื่อยๆ มันยังไม่มีกลับเนาะ เราก็เอาตัวละครตัวนี้ขึ้นมาอีกทีนึงค่ะ กลับขึ้นไปข้างบนนะคะ แล้วก็เอาเป็นเสียงที่เล่นนะคะ แล้วก็ได้แต้ม นะคะ เราก็ลองมาเล่นดู ปึ้ง อ่า นะคะ ขยับขึ้นบนลงล่างได้แค่ ยี่สิบห้า พิกเซลนะคะ เห็นไหมคะ ขึ้นไปไม่สุดเพราะว่าเราตั้งไว้แค่ ยี่สิบห้า พิกเซลนะคะ เราก็มาแก้ไขตัวนี้นะคะ ยี่สิบ จาก ยี่สิบห้า พิกเซลไปเป็น สี่ร้อย พิกเซล ถ้าเราอยากให้ขึ้นบนลงล่างสุดนะคะ ขึ้นบนสุดล่างสุดนะคะ เห็นไหมคะ อ่า ขึ้นบนได้หนึ่งแต้ม ลงล่างได้หนึ่งแต้มนะคะ อย่างนี้นะคะ อ่า เสร็จแล้วนะคะ ถ้าคุณครูอยากได้ตัวละครหลายๆตัวนะคะ คุณครูเอาเป็นสุ่มนะคะ ใช้แบบสุ่ม นะคะ แล้วเสร็จแล้วคุณครูก็มาทำเพิ่มอีกนะคะ ให้มันไปซ้าย ไปขวา ที่ สี่ร้อย นะคะ ให้ไปขวาที่ สี่ร้อย แล้วก็สุ่มเสียงลงมา แล้วก็ได้แต้ม เสร็จแล้วนะคะ ก็ ก็ไปอีกนะคะ ครูฝ้ายให้ไปทางขยับไปอีกนะคะ ให้ขยับขึ้นบนนะคะ สี่ร้อย ให้วิ่งเป็นสี่ สี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะคะ อ่า แล้วก็เสียงมา แล้วก็แต้มได้ด้วย อ่า ถ้าไปถูกนะคะ ต่อมานะคะ ให้ขยับอีก ขยับคราวนี้ขยับไปทางซ้ายนะคะ ก็เลือกเป็นทางซ้ายนะคะ แล้วก็แต้มเป็น เอ่อ พิกเซลเป็น สี่ร้อย นะคะ แล้วก็เล่นแบบสุ่มเสียง แล้วก็ได้แต้มด้วย อ่า ลองดูนะคะ ลองเริ่มดู อ่า ขึ้นบน ลงล่าง ไป ขวา มาซ้าย บน ดูซิว่าตอนนี้มันอยู่ตำแหน่งไหนนะคะ ไปขวาแล้ว อ่า ยังไม่ได้ตามที่เราต้องการ เอาไหม แล้วก็มาจากตำแหน่งนะคะ ตำแหน่งมันอยู่ตรงนี้นะคะ ด้านบนนะคะ เราก็ อ่า เราให้มันลงไปซ้ายก่อน ไปทางซ้าย ไอ้ไปทางขวา โทษค่ะ ไปทางขวา อ่า แล้วเสร็จแล้วให้มันลง สั่งมันว่าลงล่างนะคะ อ่า มา มาตำแหน่ง แล้วก็เสร็จแล้วก็ขึ้นบน เออ เดี๋ยวนะ อ่า แล้วไป ไปทางซ้าย แล้วก็ขึ้นบน อ่ะ เราลองดูว่ามันจะเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสไหม อืม ยังนะคะ เอาใหม่ ลงมา ลง ไปขวา แล้วก็ต้องขึ้นบนใช่ไหมคะ อ่า ใหม่นะ อ่า อ่า ขึ้นบน แล้วก็ไปซ้าย แล้วก็ อ่า ลองใหม่นะคะ ลง ขวา บน ซ้าย แล้วก็ตำแหน่งลงมาใหม่ อ้าว วิ่งเป็นสี่เหลี่ยมจัตุรัสแล้วเห็นไหมคะ อ้าว เป็นอย่างที่เราต้องการแล้ว ทีนี้เป็นตาของนักเรียนนะคะ ในการสร้างตัวละครขึ้นมา จะเอาแบบของคุณครูก็ได้ นักเรียนลองเล่นดูนะคะ นะคะ ว่าตัวละครของเรามันจะวิ่งตามที่เราต้องการไหม จะไปตามที่เราต้องการไหม โดยมันมีเครื่องมือให้นักเรียนเลือกนะคะ ตั้งหลายอย่างนะคะ โอเคเนาะ อ่า วันนี้ก็ครูฝ้ายก็สอนแค่นี้ก่อนนะคะ ค่ะ ไว้พบกันใหม่คราวหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ